คราวนี้ข้อถัดไปครับ ข้อถัดไปก็คือข้อที่ <coughs> นี่เลยข้อสอบทร ข้อนี้ก็จะเป็นหนึ่งในซีรีส์ของกฎการนับเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าเพิ่มเติมเราก็จะได้สามข้อนะ episode นี้นะครับ ดังนั้นตัวนี้ตัวข้อนี้เขาบอกว่าอะไรครอบครัวหนึ่งมีลูกชายสามคน ลูกสาวหนึ่งคน นำมาเรียงหน้ากระดานนะครับ โดยที่ลูกสาวต้องนั่งระหว่างพ่อและแม่ พอนั่งระหว่างพ่อและแม่ปุ๊บจะมีวิธีในการจัดเรียงทั้งหมดกี่วิธีนะครับ นั่นก็คือจับมาเรียงหน้ากระดานเนี่ยมีทั้งหมดกี่วิธีเนาะดังนั้นข้อนี้เวลาเราเจอปุ๊บเห็นไหมเหมือนที่พี่บอกในรอบก่อนเลยถามจำนวนวิธีเหมือนข้อสอบตำรวจเลยว่ามันคือกฎการนับแน่นอนนะครับ ซึ่งกฎการนับก็เป็นเรื่องที่เราเรียนตอนตัวของม สี่เทอมสองเนาะเรื่องแรกเลยนะครับในวิชาพื้นฐานนะครับ ซึ่งเวลาน้องใช้เนี่ยหลักการในการใช้ในข้อนี้คือยังไง หลักการในการใช้ในข้อนี้ง่ายๆครับนั่นคือเรารู้ว่ามันคือกฎการเรียง พอเรารู้ว่ามันคือกฎการเรียงปุ๊บหลักการของเราตัวถัดไปคืออะไรครับกฎการเรียง กฎการเรียงในข้อนี้แน่นอนหน้ากระดานคือเส้นตรง เส้นตรงใช้สูตรเป็น n fact พอเส้นตรงเราใช้สูตรเป็น n fact แล้วใช่ไหมครับถัดไปเขาบอกเงื่อนไขมาคือมีลูกชายสามมีลูกสาวหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นลูกชายสามลูกสาวหนึ่งสิ่งที่เราจะได้ออกมาคืออะไรครับสิ่งเราจะได้ออกมาคือเราจะไปเรียงต่อไหมวิธีการเรียงเรียงง่ายๆครับจับพ่ออยู่ตรงนี้ จับแม่อยู่ตรงนี้และลูกสาวอยู่ตรงกลาง เพราะมีลูกผู้หญิงแค่คนเดียวใช่ไหมครับดังนั้นอ่ะเขาบอกว่าต้องติดกันติดกันเงื่อนไขคือมัดแล้วก็นับเป็นหนึ่งตัวใช่ไหมครับอ่ะมัดนับหนึ่งเนาะ ซึ่งพอมัดนับหนึ่งปุ๊บตัวถัดไปก็คือลูกชายมีสามคนแต่ลูกชายเขาไม่ได้บอกไม่ได้บอกเงื่อนไขมาก็แสดงว่าเรียงยังไงก็ได้ถูกไหมครับพอเรียงยังไงก็ได้ปุ๊บแสดงว่าตัวที่เราได้ออกมาตัวนี้ก็จะเป็น สองฝั่ง หนึ่ง สอง สามตัวนี่นะครับ พอสามตัวปุ๊บสิ่งที่น้องจะได้ออกมาคืออะไรครับสิ่งที่น้องจะได้ออกมาก็คือตัวของ concept ใช่ไหม concept หรือค่าที่เราจะได้ออกมานั่นก็คือเวลาเรา take ค่าเข้าไปตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด คนลูกชายคนที่หนึ่งลูกชายคนที่สองแล้วก็ลูกชายคนที่สาม ดังนั้นสิ่งที่น้องจะได้ออกมาคืออะไรครับสิ่งน้องจะได้ออกมาก็คืออ่ะตอนนี้เราเรียงได้ละเพราะเวลาเราเรียงก็แน่นอนถ้าสมมุติมัดนับหนึ่งทำจากนอกเข้าในใช่ไหมครับดังนั้นทำจากนอกเข้าในหมายความว่าไงหมายความว่าตอนนี้ถ้าเรามัดตัวนี้เป็นหนึ่งก้อนแล้วตัวนี้เราก็นับไปแค่หนึ่งตัวใช่ไหมครับมีทั้งหมดสี่ตัวเรียงแบบเส้นตรงก็คือสี่แฟก ซึ่งพอเป็นสี่ fac ปุ๊บตัวถัดไปคืออะไรต่อครับตัวถัดไปเราก็จะไปคูณด้วยตัวที่อยู่ข้างในละพอข้างนอกเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมดังนั้นพอข้างนอกเราทำเสร็จแล้วปุ๊บตัวข้างในแน่นอนเขาบอกว่าลูกสาวต้องอยู่ตรงกลางระหว่างพ่อกับแม่ก็คืออยู่ระหว่างใช่ไหมพออยู่ระหว่างปุ๊บแสดงว่าที่ที่มันสลับที่ได้คือสลับได้แค่พ่อกับแม่ สลับได้แค่พ่อกับแม่แสดงว่ามันสลับได้สองตัวนั่นก็คือตัวนี้ก็ต้องคูณด้วยอะไรครับสอง fac นี่นะดังนั้นตัวนี้สอง fac ก็จะมาจากการสลับที่พ่อแม่ส่วนสี่ fac ก็คือทำจากข้างนอกสุดสี่ตัวสลับเรียงกันได้สลับได้อย่างอิสระเลยถูกไหมครับดังนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสี่ fac มีค่าเท่ากับยี่สิบสี่เพราะมันคือสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเนาะ factorial คือการคูณถอยหลังลงไปเรื่อยๆไม่ใช่เครื่องหมายตกใจนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะได้ออกมาก็คือสี่ fac คูณกับตัวของสองเลขที่เราได้ออกมาก็คือสี่สิบแปดวิธี จบ ดังนั้นข้อนี้โจทย์เขาถามว่าเอ้ยมีการจัดเรียงแบบนี้ได้ทั้งหมดกี่วิธีก็เลยตอบไปอยู่ที่สี่สิบแปดวิธีตอบข้อที่ สามนั่นเองอ่า นี่ มานี้เลยนะครับ คราวนี้ข้อถัดไปต่อนะครับเรายังไม่ได้ใช้สติ๊กเกอร์เลยนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะไปใช้สักนิดหนึ่งนะครับ ข้อถัดไปนะครับข้อถัดไปจะเป็นตัวของลูกเต๋าเนาะทอยลูกเต๋าพร้อมกันนะครับนะ ซึ่งข้อนี้มีความน่าสนใจนิดนึงเนาะตรงที่ว่าโจทย์เขาไม่ได้ถามผลรวมปกตินะครับแต่เขาให้ลักษณะในการคิดเลขมาเนาะซึ่งโจทย์เขาบอกว่าจงหาความน่าจะเป็นที่ผลรวมของลูกเต๋า จะมีค่าทั้งสองลูกนะครับทอยสองลูกพร้อมกันเนาะ จะหารด้วยสองแล้วเหลือเศษหนึ่ง แล้วหารด้วยสาม แล้วเหลือเศษ สอง ดังนั้นหลักการในการทำข้อนี้คืออะไรครับแน่นอนถ้าสมมุติว่าเป็นประโยคแรกนั่นก็คือความน่าจะเป็นใช่ไหมเพราะเราเจอคำว่าจงหาความน่าจะเป็นเห็นไหม แต่พอเป็นประโยคหลังๆปุ๊บมันเป็นการคิดเลขเบื้องต้นนะครับหรือการหาลงตัวเนาะวิชาคณิตปกตินะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการรวมกันระหว่างศาสตร์มต้นกับมปลายนะครับถ้าสมมุติเวลาโจทย์เขาถามแบบนี้ปกติแล้วในวิชาคณิตมันจะอยู่ที่คอรนอหรมเนาะโจทย์เขาจะถามว่าจำนวนที่น้อยที่สุดเนี่ยดังนั้นมันก็จะมีหลักการในการหาของมันนึกออกไหมครับดังนั้นอ่ะอันดับแรกกันเลยเรารู้ว่ามันคือลูกเต๋าใช่ไหม solution solution แรกของเราเรารู้ว่ามันคือลูกเต๋าครับ พอเรารู้ว่ามันคือลูกเต๋าปุ๊บลูกเต๋าแน่นอน พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เพราะโจทย์เขาถามหาความน่าจะเป็น สนใจหารด้วยทั้งหมด ซึ่งพอน้องเจอสนใจหารด้วยทั้งหมดปุ๊บสิ่งที่น้องจะได้ออกมาคืออะไรครับสิ่งน้องจะได้ออกมาก็คือ concept ครับ concept เวลาเราคำนวณในข้อนี้คืออะไร concept ในการคำนวณในข้อนี้คือข้างบนคือสนใจ ข้างล่างคือทั้งหมด ทั้งหมดเป็นตัวหนึ่งที่หาง่ายมากนะครับกรณีที่เป็นตัวของลูกเต๋าเนี่ย เพราะว่าอะไรครับ ทอยสองลูกพร้อมกันนะครับนั่นก็คือหารด้วยสามสิบหกนั่นเอง อืม หรือใครแทนสูตรก็ได้นะนั่นก็คือหกยกกำลังจำนวนลูกคูณกับครั้งเนี่ยแต่ว่าปกติแล้วใครที่เรียนกับพี่พี่ก็จะบอกไว้เลยนะครับว่าเอ้ยปกติโจทย์ลูกเต๋าเนี่ยมันจะถามได้แค่นี้แหละคือถ้ามันสมมติจะถามสามลูกพร้อมกันเนี่ยมันก็ใจร้ายเกินไปมันก็จะมีวิธีในการหาของมันซึ่งมันจะเป็นเนื้อหาของม ห้าเทอมสองนะครับในเรื่องของความน่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันเป็นซีรีส์ของเพิ่มเติมเนาะซึ่งอันนั้นมันจะต้องใช้ทวินามในการมาอธิบายนะครับถามว่าเอ้ยมันจำเป็นไหมในมุมมองของพี่คือมันเกินหลักสูตรเนาะดังนั้นเวลาเราใช้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยน้องสามารถใช้ความรู้ปกติเหมือนที่น้องเรียนตอนมต้นหรือว่าตอนที่น้องเรียนตอนมสี่เทอมสองได้เลยนะครับดังนั้นเวลาน้องเจอตรงนี้ปุ๊บมีสามสิบหกวิธีใช่ไหมครับถัดไปหา เอ็น เอส เอ็น เอส สิ่งที่เราสนใจก็คือจำนวนหรือว่าผลรวมของแต้มเนี่ยเราเอาผลรวมของแต้มมารวมกันสองครั้งใช่ไหมครับ เอาผลรวมมารวมกันมันจะต้องหารด้วย สอง แล้วเหลือเศษหนึ่ง แล้วหารด้วยสามแล้วเหลือเศษสอง เทคนิคในการหาตัวนี้ก็แน่นอนเราทบทวนกันนิดนึงนะเวลาเราจับหาเนี่ยปุ๊บเนี่ยปกติอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกเลยนั่นก็คือเวลาน้องเจอโจทย์แนวเนี้ยมันมักจะถามว่าจำนวนที่น้อยที่สุดเนาะไหมแต่ในข้อนี้เขาไม่ได้เจาะจงละจำนวนที่น้อยที่สุดแต่เราจะไปเริ่มที่ตรงนั้นเอาไหมหลักการในการหาจำนวนที่น้อยที่สุดง่ายๆครับจับเลขที่หารสองกับสามมาหาคอรนอ ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่ใช่ไหม พอจำนวนเฉพาะทั้งคู่ปุ๊บคอรนอของเราที่เราจะได้ออกมาก็คือคอรนอของสองกับสามนั่นก็คือเลขหก ดังนั้นคอรนอของสองกับสามคือเลขหก ซึ่งเวลาน้องรู้ละว่าเอ้ยคอรนอของสองกับสามคือเลขหกปุ๊บใช่ไหมครับจำนวนที่น้อยที่สุดถัดไปคือเศษใช่ไหมเศษเราก็จับหาคอรนอเหมือนกันดังนั้นคอรนอที่เราได้ออกมาก็หารด้วยหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง เลขของคอรนอที่เราได้ออกมาตัวนี้ก็จะเป็นเลขอะไรครับก็จะเป็นเลขหนึ่ง ซึ่งตัวนี้เวลาเราใช้นะครับเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าหอรมนะเออนี่พี่พูดผิดนะครับดังนั้นตัวนี้เราจะใช้หอรม ของหนึ่ง สอง ซึ่งพอน้องใช้ตัวของหอรมอปุ๊บสิ่งที่น้องจะได้ออกมาคืออะไรครับสิ่งน้องจะได้ออกมาก็คือถ้าน้องต้องการหาจำนวนที่น้อยที่สุดนะที่หารตามเงื่อนไขเนี่ยแล้วได้นั่นก็คือน้องก็แค่จับหอรนอมาตั้งหกลบด้วยหอรมอก็คือเลขหนึ่งปรากฏว่าได้เลขอะไรครับเลขห้า เห็นไหมหอรนอของตัวหารลบด้วยหอรมอของตัวเศษนะครับซึ่งตัวนี้เหลือห้าอ่ะน้องลองจับหารนี้ห้าหารสองเหลือเศษหนึ่ง ห้าหารสามเหลือเศษสองเนี่ยอันนี้คือจำนวนที่น้อยที่สุดที่เป็นตามเงื่อนไขนี้มินิมัม คราวนี้โจทย์เขาไม่ได้เจาะจงครับว่าเอ้ยต้องเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนึกออกไหมดังนั้นหลักการในการทำถัดไปก็คือแค่น้องได้แค่นี้น้องก็สามารถทำตัวถัดไปได้แล้ววิธีการทำตัวถัดไปนะครับนั่นก็คืออ่ะถ้าสมมุติน้องต้องการกระโดดไปอีกก้อนหนึ่งหรือว่าน้องต้องการกระโดดไปอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับพอน้องต้องการกระโดดไปอีกตัวหนึ่งปุ๊บแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าถูกไหมพอเพิ่มขึ้นเป็นตัวของสองเท่าปุ๊บดังนั้นหลักการในการหาหรือว่าตัวของจำนวนที่เราจะได้ออกมานั่นก็คือเลขอะไรนะครับวิธีการหาก็คืออ่ะอันดับแรกกันเลยถ้าเป็น basic สุดนะ basic สุดก็คือการไล่เลขใช่ไหมครับแต่แน่นอนถ้าสมมุติน้องไปไล่เลขอ่ะมันเสียเวลานะครับในมุมมองของพี่อ่ะคือมันเสียเวลาสุดๆเลยแหละนะดังนั้นหลักการในการทำที่เราจะทำต่อไปนี้อ่ะน้องจับตาดูดีนะครับหลักการที่เราจะทำต่อไปนี้นั่นก็คืออ่ะเลขตัวถัดไปนะนั่นก็คือเลขสิบเอ็ด นี่พี่ไล่เลขให้ดูก่อนเลยนะ เลขตัวนี้นะครับนั่นก็คือเลขสิบเอ็ดใช่ไหม เลขตัวถัดไปที่เราจะได้ออกมานั่นก็คือเลขสิบเจ็ดครับ ซึ่งน้องก็จะเห็น pattern เลยนะครับ pattern ที่เราจะได้ออกมาคืออะไรครับ pattern ที่เราจะได้ออกมาก็เหมือนเดิมครับถ้าสมมุติน้องเพิ่มขึ้นสองเท่าใช่ไหมเพิ่มขึ้นสองเท่าแสดงว่าตัวนี้ถ้าสมมุติน้องจับขึ้นไปคูณตัวนี้ต้องคูณสองเข้าไปดิ พร้อมเพิ่มขึ้นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับตัวนี้ก็เป็นสิบสอง สิบสองลบด้วยหอรมอก็ลบเหมือนเดิมก็คือลบด้วยหนึ่งเนาะไหมเพราะมันคือตัวคูณร่วมไงเนาะไหมถัดไปถ้าสมมุติน้องเพิ่มขึ้นสามเท่าก็เพิ่มขึ้นอีกหกอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ก็คือสิบแปดลบด้วยหนึ่งเห็นไหมได้เท่าเดิมดังนั้นถ้าน้องอยากได้จำนวนที่เพิ่มขึ้นน่ะน้องก็แค่จับคูณเข้าไปตามจำนวน